สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการไรซิโอ by คู่จิ้นค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะ
Riceo by คู่จิ้นค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ กับส้มเปรียนังกิตยาสวัสดิ์ค่ะ
ซันดี้กวีพรโตจิโน่ค่ะ
วันนี้ใส่เสื้อสีเหลืองอยากจะพูดถึงอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีหรอ
ไม่มีไม่เหลือง
ไม่เหลือง
นี่ไม่ใช่เสื้อสีเหลือง
อะไรคะ
สีสดใส
อ๋อ
ใช
เราไม่ได้หมายถึงเรื่องอื่น
่
เราหมายถึงผลิตภัณฑ์
อ๋อ ผลิตภัณฑ์ดีๆแน่นอนใส่สีเหลืองก็ต้องนึกถึง
ค่ะ
Riceo
แน่นอน
โอ้โหส้มจริงๆแล้วเนี่ยนะถ้าพูดถึงน้ำมันใครๆก็ต้องคิดว่าโอ้มันคงกินยาก
ค่ะ ค่ะ มีคนถามวันนี้บอกว่า
ทำไมคะ
เนี่ยน้ำมันนะอ้วนมากมีคนถามส้มเพราะว่าวันนี้คุยกันบอกว่านี่นะพี่นะกินน้ำมันวิตามิน
อืม ค่ะ
B6 กินน้ำมันตับปลาส้มเลยเสริม
น้ำมันอะอ้วนนะ
ใช
ถ้าเป็น่น้ำมันเครื่อง
ใช่ส้มเลยเสริมว่านี่ส้มกินน้ำมันรำข้าวเขาหันไปคุณพระน้ำมันรำข้าวอ้วนนะส้มก็บอกว่าอ้าวเหรอก็ไม่นะก็โอเคขาดไม่ได้ด้วยซ้ำไป
อืม อืม ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าเอออยากลองกินเอ้าสั่ง
จริงๆแล้วน้ำมันรำข้าวต้องบอกว่าไม่อ้วนเลย
ใช
แต่ว่ามันเป็นวิตามินบำรุงร่างกายจริงๆบางคนเนี่ยร่างกายเราเนี่ยบางทีมันเติมเต็มส่วนที่สึกหรอไป
่ ถูกต้องค่ะ ค่ะ
อาส้มเชื่อป่ะบางทีเนี่ยที่บอกว่าคนผอมทำไมกินแล้วดูเหมือนมีน้ำมีนวลหรือว่าอ้วนขึ้น
ค่ะ
คือไม่ได้อ้วนขึ้นหมายถึงว่าคนอ้วนกินแล้วอ้วนนะ
อ่ะ
คุณผู้ชมต้องเข้าใจก่อนว่าร่างกายเราเนี่ยอาจจะมีส่วนใดส่วนหนึ่งที่มันเสื่อมไป พอตัวไรซิโอเนี่ยเข้าไปเติมเต็ม
ค่ะ
จากที่มันดูซีดๆผอมๆโทรมๆมันเลยดูเปล่งปลั่ง
อ่ะ เหมือนแบบว่าไปซ่อมแซ
มีน้ำมีนวลถูกต้องมันเลยเข้าไปซ่อมแซมมันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยพอกินไลซิโอแล้วเนี่ยมันเลยดูฉ่ำขึ้น
ม ค่ะ ค่ะ
ดูสดใสขึ้นนั่นเองแต่ว่าคนอ้วนไม่ใช่ว่ากินแล้วจะอ้วนคุณอาจจะไปดีทางด้านอื่น
ค่ะ
หรืออ้วนอยู่แล้วมีไขมันคอเลสเตอรอลที่มากพอกินเข้าไปแล้วมันอาจจะขับไขมันของเสียกลายเป็นว่าคุณดูทรวดทรงมีรูปร่างที่ดีขึ้น
นี่พูดถูกเลยอะที่ไม่แทรกเพราะว่านี่พูดถูกทุกอย่างแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกขาดไม่ได้นะ
จริง อืม ค่ะ ทำไมคะ
ส้มเนี่ยต้องกินก่อนนอนพี่แซนดี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะคะคือเนี่ยอันเนี้ย
อืม
คือวัดมาแล้วว่าตอนแรกเอ้ยหรือว่าเราแบบว่ามโนเองหรือเปล่า
ค่ะ
พอไม่กินเราปวดหัวไม่กินอีกก็ปวดหัวพี่แซนดี้คือจริงๆนะถ้ามันไม่กินก่อนนอนเราตื่นมาเราจะปวดหัวจริงๆแต่พอเราตื่นนอนปุ๊บนะสมมติว่าเรากินใช่ไหมกินก่อนนอนตื่นมาไม่ว่าจะดึกหรืออะไรแค่ไหนโอเคนะ
อือหือ ค่ะ โอ้ อือหือ ก็ถึงบอกไงว่าถ้าที่ส้มบอกว่ากินแล้วดีพี่ให้ลูกกินเพื่อบำรุงสมองให้การเรียนรู้เขาได้แบบว่ามีความจำที่ดียิ่งขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของการบำรุงสายตาเพราะรู้สึกว่าเด็กๆสมัยนี้เนี่ยนอกจากจะเรียนหนังสือเก่งกันมากแล้ว
ใช่โอเค อืม ก็ดี ค่ะ อืม ค่ะ
สายตายังมองจ้องที่โทรทัศน์
และคอมพิวเตอร์
หรือคอมพิวเตอร์หรือว่าหน้าจออะไรสักอย่างก็เลยเป็นห่วงสำหรับสายตาเด็กสมัยนี้
แท็บเล็ต ถูกต้อง เด็กเดี๋ยวนี้สายตาสั้นไวพี่ซันดี้ถ้ายุคเราอย่างส้มก็ไวนะ
มาก นี่ ลูกก็บอกว่าแม่เพื่อนใส่แว่น
มาอ๋อแฟชั่นแว่นมาแฟชั่นแว่นส้มมาประมาณป .5 ป .5
อยากใส่แว่น ตอนนี้ ป .5 ใช่ไหมอันนี้ตอนนี้ละลูกละเริ่มป .3 ลูกป .3 แล้วลูกป .3 แล้วอ่ะแบบ หุยช็อกมาก
ทำไม
รู้สึกว่าแบบพอเปิดเทอมครั้งนี้ฟุ้งฟิงมาก ตื่นเต้นไงไปซื้อชุดนักเรียนให้ลูก 5 ชุด
อ่าฮะ
5 วัน ลืมคิดไปว่าลูกป.3 แล้วไม่ได้อยู่อนุบาล ลูกจึงจำเป็นต้องมีชุดพละ
โอเค
นะ แล้วจำเป็นต้องมีชุดอะไรนะยุวกาชาติแล้วก็จำเป็นต้องมีชุดลำลองก็เลยแบบอ้าวซื้อไปแล้วชุดนักเรียน
ยุวกาชาติอ่ะ อ่า
5 ชุด ก็ปัก 5 วัน ก็ใส่กับว่าพอดีสัปดาห์
ก็ดีไงไม่ต้องซัก
เออไม่ต้องซักก็คิดอย่างนั้นไงก็เริ่มใส่
ไม่ต้องซัก
5 วัน จนลืมนึกไปว่าแบบพอเปิดเทอมวันแรกปุ๊บพรุ่งนี้ต้องใส่ยุวกาชาติงง เฮ้ย ลูกดิฉันป.3 แล้วเหรอเนี่ย ตายแล้วคือเหมือนกับว่าเด็กพอโตขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ต้องมีชุดอะไรแบบนี้มากขึ้นแล้วก็ชุดพละเนี่ยคุณแม่คะซื้อชุดเดียวแล้วก็ชุดลำลองอีกชุดหนึ่งก็คือชุดลำลองก็เหมือนชุดพละนั่นแหละเพราะว่าเขาจะมีพละน้ำพละบกใน 1 สัปดา
ถูกต้องค่ะ อ่ะถูกต้อง อ๋ออุ้ยเดี๋ยวนี้เด็กสมัยนี้เนาะ
ห์ โอ้เป็นแบบนี้
หรือว่าเราจบเร็วเกินไป
แล้วชุดลำลองเนี่ยเอาไว้แบบว่าวันไหนที่มีเรียนศิลปะก็คือใส่ได้จะได้ไม่เปรอะเปื้อน
ค่ะ อ๋อ
โอ้
แต่ว่า
แล้วก็คุณแม่อย่าลืมนะคะในชั่วโมงคอมพิวเตอร์เนี่ยคุณแม่จะต้องไปซื้อม่านกันแสงคอมพิวเตอร์มานิดนึงเพื่อลูกจะได้ถนอมสายตาโอ้โหแบบคิดในใจตายละ
ค่ะ โอ้ ปรบมือให้อ่ะ
ลูกฉันโตขนาดนี้แล้วเหรอก็เลยแบบว่า
ไม่เด็กสมัยใหม่เราเข้าใจแล้วพ่อแม่บางคนที่เขาเครียดอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเรียนพี่ซันดี้แล้วก็
จริง ค่าใช้จ่ายจริง
อะไรที่มันก้าวหน้ามากๆอะบางทีเรากลับมามองสิ่งที่เป็นธรรมชาติบ้างก็ดีนะ
ขอบอกเลยนะป .3 ดิฉันเนี่ยยังดองแดงอยู่เลยป.3
เออ
เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าจริงจับ จริงจับเรียนนาฏศิลป์ไง
ไม่ปสามนี้เรารู้จักคอมพิวเตอร์อย่างรู้สึกว่าจะเป็นปห้าปหก
ไม่มียัง นะต้องม.1
สมัยนั้น ใช่ประมาณส้มประมาณปห้าปหก
ม.4 มั้งม .4 ม .4 จะมีวิชาคอมพิวเตอร์เขาเรียกว่าวิชาสารสนเทศถึงจะมีนั่นป.5
ปห้าปหกใช่ อ๋อ
ป.6
ใช่ประมาณโดยประมาณจำไม่ได้ละ
อันจะไม่ได้อันนี้น่าจะเป็นมัธยมเพราะว่าโรงเรียนเนี่ยที่เรียนเป็นโรงเรียนเอกชนแล้วก็
อืม
ไม่มีแอร์ สมัยเราเรียนนะห้องเรียนไม่มีแอร์
ใช่ พัดลมก็ปั่นไปค่ะ
พัดลมก็จะปั่นลงมาหัวใครจะขาดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่าคิดว่าสมัยก่อนกับสมัยนี้มันแตกต่างกันเยอะสื่อการเรียนการสอนแล้วก็เทคโนโลยี
<laughs> ใช่ ถูกต้องค่ะ
เขาถึงมีผลิตภัณฑ์มาบำรุงร่างกายเด็กเยอะมาก
ใช่ไม่แต่พี่ซันดี้เราต้องมองอีกอย่างมันจะมีผลิตภัณฑ์ที่แบบว่ามาจากแบบการที่ใส่พวกสารอะไรต่างๆแล้วจะกลายเป็นหนึ่งแคปซูลกับอีกผลิตภัณฑ์ที่แบบว่ามาจากธรรมชาติทุกอย่างแล้วใส่เป็นแคปซูล
โอ้เยอะแยะเลยอ่ะ จริง จริง
มันมีสองอย่างเพราะฉะนั้นเราต้องแยกนะคุณผู้ชม
เข้าใจเลย เข้าใจเลยว่าทำไมถึงต้องทำมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นเม็ดหรือแคปซูลเพื่อให้ทานง่ายเพราะว่าบางทีเด็กๆเนี่ยเป็นน้ำเนี่ยเขาค่อนข้างจะทานยากเพราะว่ามันลิ้นมันได้สัมผัส
ค่ะ ใช่ แล้วมันขมด้วยบางที
แต่ว่าลูกสาวเนี่ยพอกินไลซิโอเนี่ยเข้าไปอันแรกปุ๊บเรียกว่าเยลลี่กัดดังโป๊ะ
ใช่
แม่กัดโป๊ะแล้วเป็นไงลูกไม่ขมเลย
แล้ว หน้าซินเนีย แม่
แม่
<laughs> แม่
อร่อยจังแต่ว่าไอ้แข็งแข็งเนี่ยต้องอมไว้นิดนึงนะมันถึงจะเปื่อยแล้วก่ลืนไปก็ต้องกินน้ำตามก็เลยบอกโอเคโอเคเดี๋ยวนี้ก็คือกินก่อนนอนเลยเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการบำรุงสายตา
ใช จริงค่ะ
เรากำลังจะบอกว่าลูกคุณเดี๋ยวนี้รู้เลยทุกบ้านจะต้องให้ลูกเรียนหนักบังคับกันแบบสุดฤทธิ์สุดเดช
ไม่บางบ้านนะอย่างน้องส้มนะเรียนตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์พี่ซันดี้
ถูกต้อง
เรียนจนถึงบ่ายสามบ่ายสามมีคนไปรับกลับไปเรียนพิเศษอีก
พิเศษต่อ
เรียนพิเศษกลับมาเรียนเปียโนอีกกว่าจะได้นอนนี่เป็นทุกวัน
ใช่
วันเสาร์ตื่นไปเรียนพิเศษวันอาทิตย์เรียนเปียโนโอ้โหไม่ไหวอ่ะ
นี่ไง นี่กำลังเพิ่งมาขอเรียนศิลปะอยากเรียนศิล่ปะมากกับเรียน
ใช
นาฏศิลป์
อืม
คุณพ่อก็บอกว่าไม่อยากให้เรียนนาฏศิลป์เลยเราก็อยากคิดในใจตายละเราเรียนนาฏศิลป์มาเนี่ย
เราก็เรียน
เราชอบ
เต็ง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 
เรามาทางนี้เรามาทางด้านนี้ใช่ไหมเราก็อยากให้ลูกแบบว่าได้ความอ่อนช้อยงดงามของการเป็นผู้หญิงที่ดีแต่ว่าคุณพ่อเนี่ยเขาอาจจะแบบว่าเป็นแนวแบบว่าต้องคณิตอังกฤษต้องภาษาไทยผู้ชายอยากจะให้เรียนอย่างเดียวแล้วก็กลัวว่าเด็กๆถ้าเรียนเยอะเกินไปจะมีปัญหาเรื่องของสายตากับความจำคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะเด็กๆเวลาที่เรียนมากๆเขาจะจำสับสน
<laughs> เนาะ ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชาย ค่ะ ใช่ค่ะ เนาะ
บางทีเนี่ยไปเรียนพิเศษตอนเย็นกับไปโรงเรียนมันจะไม่เหมือนกันใช่ไหมแล้วพอมาเรียนเนี่ยในชั่วโมงเรียนบางทีลูกจะได้รับเต็มที่ตื่นขึ้นมาแทนที่จะสดชื่นกลายเป็น
ใช่
หลับ
ง่วงเพราะว่าบางทีเรียนเยอะไป
นั่งรถระหว่างทางไปโรงเรียนตอนเช้าเนี่ยก็หลับ
ก็หลับ ส้มก็หลับนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเชื่อว่าส้มมาเจอไลซิโอช้าไปเพราะว่าทำไมรู้ไหมคะคุณผู้ชมจริงนะมันรำค่าเลยนะคะมีมานานแล้วแหละ
ช่วงเวลาสมัยเมื่อก่อนเราไม่ค่อยมีอ่ะ
คือเมื่อก่อนนะมันก็ไม่ได้มีวิวัฒนาการหรือว่าวิทยาศาสตร์อะไรขนาดนี้แต่สมัยเนี้ยคือเราอิจฉานะเด็กสมัยเนี้ยมีอะไรให้แบบเป็นตัวช่วยในการเรียนเยอะมากจริงๆอ่ะ
มันไม่มี ขนาดนี้ ถูกต้อง แล้วจริงคุณผู้ชมแล้วเราสามารถปรับแต่งเขาตั้งแต่ณ
ใช
ปัจจุบันนี้จนไปถึงเป็นอย่างนี้ได้เลย
่ คืออยากให้เป็นยังไงอ่ะ
อยากให้สวยแบบไหน
เราทำได้เลยอ่ะ
ผิวแบบไหนเส้นผ่มเป็นยังไงหน้าตายังไงความจำแบบไหนการพูดคือเรา
ใช
เขาเรียกว่าเนี่ยแหละ
ปลูกฝังเนาะ
เราปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆได้แล้วก็สมัยเราอ่ะต้องบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องมีเวลาดูแลเราจริงๆในเรื่องของอาหารการกินลูกถึงโตขึ้นมาอย่างเราเนี่ยผิวพรรณถึงจะดีแต่สมัยนี้ไม่ต้องค่ะ
ใช่ จริงค่ะ ใช่ อ่าฮะ ใช่ค่ะ
ปล่อยไปก่อนอยากทำอะไรปล่อยเขาทำไปเดี๋ยวค่อยมาดูแลกันก็ได้ครีมเคิร์มอย่างอื่นก็มีเพราะฉะนั้นค่ะถึงบอกไงคะว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่เด็กก็สำคัญเหมือนกันเพราะว่าในส่วนของน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวไรซิโอเนี่ยเขาจะมีตัวเขาเรียกว่าคุณประโยชน์
ถูกต้อง ใช่ ค่ะ ค่ะ
ที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงสายตาสำคัญมากๆโดยเฉพาะสมอง
ใช่ค่ะ
เพราะมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้การเรียนรู้ในเรื่องของความจำคุณดีขึ้น
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าทานเป็นประจำทุกวันอย่างส้มเนี่ยบอกว่าทานทุกวันแล้วรู้สึกได้เลยว่าสดชื่น
สดชื่นจริงสดชื่นจริงค่ะ
ไม่เพลีย อย่างที่เราบอกไปนะคะว่ามันมีคุณประโยชน์จริงๆคุณผู้ชมถ้าใครที่ผอมหรือร่างกายคุณขาดสารอาหารหรือวิตามินคุณไม่เพียงพอ คุณทานไรซิโอเข้าไปมันจะเข้าไปซ่อมแซมส่วนที่คุณสึกหรอมันเลยปรับสภาพทำให้คุณเนี่ยเป็นปกติขึ้นสำหรับคนที่อ้วนแล้วกลัวว่าถ้าทานน้ำมันรำข้าวเข้าไปแล้วจะอ้วน
ใช่ค่ะ ค่ะ
บอกได้เลยค่ะว่าคุณคิดผิด
ใช
เพราะเขาจะไปทำปฏิกิริยาค่ะในเรื่องของไขมันให้แปรสภาพเป็นพลังงาน
่ ใช่แล้ว
แล้วก็จะขับของเสียออกจากร่างกายนั่นเอง
อู้เยอะมากแต่ที่สำคัญที่สุดนะที่พี่ซันดี้พูดมาทุกอย่างมันครอบคลุมแค่คุณทานไรซิโอนะคะ2เม็ดอาจจะเป็นหลังอาหารก็ได้หรือว่าก่อนนอนนะคุณจะได้ทานก็จะมีวิตามิน
จริง ใช่ ค่ะก่อนนอน
A นะคะแล้วก็เรื่องของผิวพรรณ
ค่ะ ใช
ค่วามจำสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ลดระดับคอเลสเตอรอลคือเยอะมากคุณผู้ชมคือเรียกว่าแค่คุณเนี่ยนะคะซื้อไรซิโอไปไม่รู้แหละ1กล่องหรือว่า1กระปุกเนี่ยคุณไม่จำเป็นจะต้องไปกินอะไรเพิ่มเติมเพราะสมมุติว่าเรื่องความจำก็ไม่ต้องกินน้ำมันตับปลากินไรซิโอก็ได้ถูกไหม
อืม ค่ะ ค่ะ โอ้ใช
วิตามิน A ก็ไม่ต้องกินโอแครอทถ้าใครไม่ชอบกิน
่ อืม
ก็กินไรซิโอก็ได้
จริง
อ่ะผิวครีมเคิร์มก็ทาบ้างแต่ถ้าอยากจะดีก็ต้องกินไรซิโออันนี้ก็ได้อีกเหมือนกันก็ไม่ต้องไปซื้อแบบว่าอะไรที่มันบำรุงให้มันแยกๆแค่ทานไรซิโอตัวเดียวจบพี่ซันดี้
ก็ได้ด้วย จริงๆนะคะแต่ว่าก็ต้องเสริมด้วยการดูแลตัวเองยิ่งขึ้นด้วยพึ่งแต่ผลิตภัณฑ์อย่างเดียวก็ไม่ได้อย่างที่เราบอกไปนะคะแล้วก็อยากจะฝากนะคะสำหรับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
คนที่ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเอง
เนาะ
หันมาใส่ใจนิดนึงเพราะว่าบางทีแล้วเดี๋ยวนี้ผู้หญิงนะอายไปแล้ว
ใช
ผู้ชายกลับกลายเป็นเพศที่ดูแลตัวเองมากกว่าคุณผู้หญิงอีก
่ ค่ะ
โอ้โหเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีคลิปดีๆอีกแล้ว
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวก่อนจะไปดูคลิปใครสนใจยังไง
ทำไมคะ โทรศัพท์กันเข้ามาเลยเรามีโปรโมชั่นพิเศษรออยู่ค่ะ
ค่ะ
0993517247
เบอร์อะไรนะ
และ 0993517247
เผื่อคุณผู้ชมจดไม่ทันค่ะอ่ะได้เวลาแล้วนิดนึงอย่าลืมมีโปรโมชั่นอีกอุ๊ยลืมอีกแล้วยังไงนะคะ
ค่ะ มีโปรโมชั่นเขาบอกว่าถ้าซื้อเป็นกล่อง2กล่องจะแถมข้าวไรซ์เบอร์รี่ครึ่งกิโลแต่ถ้าซื้อเป็นกระปุก2กระปุกจะแถมข้าวไรซ์เบอร์รี่1กิโล
ค่ะ ปรบมือให้กับไรซิโอด้วยค่ะ
อยากรู้ราคาโทรมาโทรมา
นะคะมีของแถมได้เรื่องของสุขภาพผิวสดใสไปดูแลตัวเองกันนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายอ่ะตอนนี้ค่ะคลิปมารออยู่แล้วค่ะแหมต้องบอกว่าแอบใช้บริการคุณนีน่าบ่อยมากนะคะ
ค่ะ เป็นไงอ่ะ
คุณนีน่าเนี่ยนะเป็นผู้หญิงที่รูปร่างดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่ทำอาหารก็เก่งด้วยนะแล้วก็ชอบออกกำลังกายวันนี้ค่ะเรามีคลิปมาฝากกันคุณนีน่าจะพาคุณผู้ชมนะคะไปออกกำลังกายแบบในช่วงเวลาสั้นๆแค่ 10 นาทีลองขยับตามละกันอาจจะได้อะไรบ้างเนาะระหว่างการดูรายการเราก็ลองหยิบชุดออกกำลังกายมาใส่เลยก็ได้หรือว่าเนี่ยใส่ชุดนี้ไปแล้วก็ไปออกกำลังกายต่อกับคุณนีน่าเลยละกันอ่ะไปดู
ขอบคุณคุณนีน่าด้วย perfect เลย อือฮึ ค่ะ อืม โอ้โหอยากรู้แล้ว อ่าฮะ อ้าว ไปดูไปดูไปดูกันเลย
up and down up and down up and down โอ้คุณผู้ชมสนุกมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยค่ะสำหรับคุณนีน่าที่เป็นคลิปดีๆสำหรับการออกกำลังกายแบบนี้
ค่ะ ค่ะใช่แล้ว
ง่ายๆสั้นๆใช้เวลาแป๊บเดียวแต่ต้องทำเป็นประจำทุกวัน
นะคะ
บวกกับการดูแลตัวเองด้วยผลิตภัณฑ์ดีๆจากช่อง 13 สยามไทยนะคะ
นั่นคือ
ไรซิโอ
น้ำมันรำข้าวจมูกข้าวจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองอย่าลืมนะคะว่า
ค่ะ
เรามีโปรโมชั่นดีๆมาฝากกันคุณผู้ชม
โอ้ใช่แล้ว
เบอร์ฝากหน่อยฝากหน่อยค่ะ
0993517247
อะไรนะ
และ 0993517247 คุณผู้ชมโทรกันเข้ามาเลยนะเพราะว่าบอกได้เลยว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ
ไม่ซื้อไม่ได้แล้วค่ะ ค่ะ
ซื้อเป็นกล่องก็ได้ ซื้อเป็นกระปุกก็ได้
ค่ะ
มีโปรโมชั่นดีๆ รออยู่ค่ะ
ค่ะ เอาล่ะ วันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วค่ะกับรายการ
ค่ะ
ไร เซียวไปคู่จินีค่ะเจอกันได้ใหม่ครั้งหน้า
Riceo by คิวจ น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Up and down up and down up and down.